หน้าท่า อยู่แคมท่าเลย โชคโชคโชคท่านผู้ชมเห็นบ่แต่ซั่นฮะ
จับขึ้นมา
เราบ่เจ็บบ่
เราบ่เจ็บดอกแนวเราเฮ็ดจั่งซี้เขาเขาจับแล้วมา
คันท้องแตกตายบ่
บ่
ต่างพ่อแม่บ่
แม่น
พ่อแม่ผู้ไทยดำเว้าแนวใด
พ่อแม่นอ้าย แม่แม่นเอ็ม
อ้าวคือว่าแนวนั้น <laughs> คนผู้ไทยดำภาษาผู้ไทยดำท่านผู้ชมพ่อเนี่ยแปลว่าอ้ายเห็นบ่
แม่นแล้ว
แม่แปลว่าเอ็ม
เอ็ม
เอ็มอืมปลาเป่าท่านผู้ชม
อุ้ยมันสิ
โอ้มันเป็นปุงเป่าเนาะ
แม่นปลาเป่านี่นะเฮ็ดให้เพิ่น
โอ้พวกเคยเห็นปลาเป่าแบบไกลๆท่านผู้ชม
ขั้นไหนตัวใหญ่นี่เฮงไหม
บ้านจะเอิ้นหยังเกาะ
ปลา ปลาพง
ปลาพองแบบมันเป่ามันพองขึ้นเนาะ
แม่นแล้ว
คนไทยดำท่านผู้ชม สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้น้องนาอยู่ท่าดอนฮี่ท่านผู้ชมเด้ จะพากันมาสอนกุ้งเด้อเจ้าถิ่นเพิ่นสิพาสอนกุ้งมื้อนี้ท่านผู้ชม มาเบิ่งว่าบ้านเพิ่นจะกุ้งหลายส่ำใดเนาะ นี่ บ้านดอนฮี่เมืองโขงแขวงจำปาสักเด้อ
ไล่ตาบ่
น้องวันเราเพิ่นเห็นงูท่านผู้ชม
โอ้ย
ใช่
อย่าเผาเด้อจะ โอ้ยแม่มาบังดิ
<laughs> ใช่
นี่นะมามานี่ งูโยกพ่ออยู่ มันเป็นสายงูสายบ่ นี่ดินะตัวนี้นะ
ใช่ จะเป็นอีสังใช
เสือกนะ
่
บ่เห็นบ่ นี่นะหางแดงๆอะนะ
โอ้เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นบ่
ตื่น
เห็นบ่งูยังได้โศกโศกโศกเด้อ
ประมาณ
โศกโศกโศกท่านผู้ชมฮะ นี่ท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่อยู่หน้าทา อยู่แคมทาเลย โศกโศกโศกท่านผู้ชมเห็นบ่ เอ๊ะเพิ่นมาให้เห็นได้นี่ คันตามภาษาบ้านเฮาความเชื่อกะแม่น เจ้าแม่บ่ท่านผู้ชม เจ้าแม่บ่
ให้มาเห็นอย่างคันมาเห็น โดดมาใส่เลย
อืม ตัวใหญ่เติบเนาะ
งูอิหยัง งูคือมีสองสี
คำแก้ว จะฮู้แล้วบ่ ฮะ จะฮู้แล้วบ่
เพราะว่า โอ้หยัง
ฮะ
โอ้หยัง
อีคำแก้วมันเป็นงู <laughs>
เขาสะโพกยังค่ะ
เออ
เจ็บเติบอยู่ด
คำแก้วสิเป็น
ี
คำแก้วสิเป็นแนวใดอะทศพลก็ยังฮักเพิ่นว่านี่แหละความฮักท่านผู้ชม
อยู่สิเพื่อนไปหันไหน
<laughs> น้องอ่าน้องว่านเพิ่นย้านท่านผู้ชมสำหรับน้องนาก็รู้สึกธรรมดาเนาะรู้สึกธรรมดา
โอ้ยเป็นคัน
สงสัยคำแก้วได้นี่ เพิ่นฮู้แล้วหวะ
ลงมาแต่อย่าลงมาทางนี้
อีคำแก้วมันเป็นงู
คนกระยานนะ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
<laughs> เดี๋ยวเจ้าทินสิพาเขาไปสอนท่านผู้ชมเอาขอถามว่าจะฮู้แล้วบ่
ฮู้ยังฮู้แล้วฮู้แล้ว
ฮะ ฮู้แล้วเนาะ
อ่าฮู้แล้ว
อ่าฮู้ว่าจะไหน
ซ่อนกุ้งมื้อนี้
บ่แม่นฮู้แล้วบ่ว่าคำแก้วเป็นงูฮะ
มื้อนี้เนาะ
นี่นะนี่นะมันคิดมันตีวะฮะ
<laughs> อุ้ย
งูเมีย
ย่านหมาเห็นเว้ยคันหมาเห็นหมากัดเด้นี่
พูดมา
บ่ใส่งูใหญ่อ่ะ
จะบ่เห็นหรอ
บ่ได้
เอ้า
เอ้
มันแบบ
ยงูน้อยซื่อ
คล้ายๆคือสีขี้ดินท่านผู้ชมงูหยังเพิ่นเอิ้น
บ่ฮู้แหละ
เขาว่าคืออบหนาโมแมนเนาะ
งูนี่บ่ฮ้ายดอกเป็นหยัง
อืม
บ่เฮ็ดเพิ่นบ่ต้องเฮ็ดเพิ่นได้ปะปะ
อยู่บ้านเป็นแต่งู นะ เจ้าถิ่น
บ่หายจังได๋จะเคยเห็นแต่บ่งูหางแดง
เจ้าถิ่นเพิ่นมาถามน้องนาติบ่มาดีเด้อมาดินเฮือนสาวบ้านเอาคำคูนทักทายสบายดีกันท่านผู้ชมเอ้ยแสดงว่าเจ้าถิ่นบ้านเพิ่นแห้งนี่มาทักทายแบบว่า โอ้เพิ่นฮู้แล้วว่า
แม่นบ่
โอ้ยเฮาสิขี่เรือไปบ่นี่
บ่ขอย่างว่าหนิซื่อ
โอ้เพิ่นย้านเพิ่นขึ้นเรือ
โอ้ยนะ
ของ
โอ้เพิ่นจะสอนแบบจั่งซี้ท่านผู้ชมเขาจะว่ามันคันมีหญ้าแบบนี้นี่มันมีกุ้งหลายเนาะอ้ายเนาะ
นี่นั่นล่ะ
อืม
บ่ฮู้ว่ามันหยังใส่
เพิ่นใส่สวิงสอนอุ้ยรูปเด้อนี่มึงพู้รูปลงจน
บ่ได้วะ
หัวเข่าเลย
เฮ้ยผม
เฮ้ยบ่นี้เลยจ้ะ
โอ้
ใส่อยู่บ่
ในกลุ่มบ่พอโต
ใส่จักโต
มันจะอยู่ในสายอ้ายโอ้จะลอยออกไปแนวนะท่านผู้ชม
แต่ว่าน่ะมันบ่ได้คืออยู่ดอนดี
มื้อนี้มื้อนี้น้ำขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
น้ำขึ้น
อืมเจ้าถิ่นชื่อหยังเด้
ซื้อซื้อซื้อทิศ
ชื่อไอ้ทิศท่านผู้ชมเพิ่นสิสอนกุ้งมาให้เฮาก้อยเด้อมื้อนี้เด้อก้อยกุ้งเต้นนำกันท่านผู้ชม
เอาให้มันได้เด้อ
โดดน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
คืออะไรเลยเออไปโหลดอยู่ว่ะมันโอ้ย
เลือดโหลดบ่
ว่า
แห้งบ่อ้ายเลิกแห้งบ่
เลิกอยู่ อยู่อยู่แถวบ่อยู่อันอยู่มอหันบ่เลิกปานใด
ยืนไหนอยู่จะสูง
แล้วออกไปนอกให้มันเลิก
มีหยา
ย้อนยุคท่านผู้ชม
ไป
อะไรบ่
บ่เลิกค่ะคือว่าสิเลิก
งามไรเพราะว่ามันมีกอไข่
ฮะ
งามมันมีกอไข่โอ้หุ่มเนี่ย
ได้บ่
บ่
เอาบ่กวางเนี่ย
บ่มีกุน
อ่า
บางเทื่อได้เอาซ่องเกียรติมัน
นี่ว้าว ว้าวโอ้นี่ดิดิเดี๋ยวท่านผู้ชม
<laughs> นี่นี่นี่ ปลารส
เห็นป่ะ แต่ว่ามีกุ้งก็มีปลาเมื่อกี้นี่รุดมือไปแหละ
ปลาลาดหน่อย คือปิง
ดิ โอ้ เอาไว้ใช้ละบัดนี้
บ่เอาหรอก
บ่เอาวะนี่
สิเอาซะบ่
ลงทางไหน
มีขูอยู่
บ่เอาเนาะ อ่ะ
บ่เอาหรอกปล่อยไป
ถ้าเอาแต่กุ้งเนาะ
แม่น
ปล่อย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 ไปไป ข้ามเกี่ยวของอาย
เอ้ย
ต้องเกี่ยวเป็น
มุดมุดสอนอยู่บ่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชม
ใช่
หมานอยู่เด้อบ้านน้องบ้านเด้อ
ปลาอันนั้น ปลาปุกหน่อย
กินได้อยู่บ่
ไหนเอาไปอู
เดี๋ยวท่านผู้ชมอุ้ยเฮียอีกแล้ว
กระป้าจังสีนี่แหละ หนองสอนฮะ
เอามีแต่เฮีย เบิ่งเอาไหม
มุดสอนมันจังไหนกุ้งแถวนี้ มันขั้นสูงยืนเถิงกับบ่มุด
ยังลงมาคือหนาวเลย
นี่แหละตอนลงมาปุ๊บหนาวเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันหอนละ
เดี๋ยวมันหนาวจนมันร้อนหลาย
เดี๋ยวมันหอนนะลงมามันก็หนาวเลย
น้ำนี่มันเย็น
มุดมุดมุดตรงหน้า
แม่จะปะ
เหี่ยวมันบ่
บ่ลงมาแช่เลย
<laughs> ผูกแขน
ป้าอ้าย แต่จะทินเพิ่นตรงหน้าได้ตรงหน้าได้ป้าสองแบบกับ กุ้งแต่ว่าไปเบิดเลยท่านผู้ชมจับบ่ดี
ไหลก็หักซาบ่ได้ซ้ำ
อืม ฮักษาบ่ไผบ่คอยไหลท่านผู้ชมสวงนี้ ใช่ อู้หมองนี่หินใหญ่เนาะหมองนี่เนาะ
นี่ ตัวบักไง
ใช่
ที่สุดในน้ำ
ป้าหมานอยู่ท่านผู้ชมกุ้งแบบนี้เฮาเฮากินแบบก้อยดิบได้บ่
ได้
ได้คือกันเนาะเอา
นี่แหละคำว่าบ่รอแต่หมานอ่า
เนี่ย บ่รอแต่มานเพิ่นวะ เอาสะสมไป ซ้ำถ้วยหนึ่งเฮาก็ขึ้น
ไว้นี่
ปนอันนั้นกินแดงท่านผู้ชมหรืออันนั้น
อ้าว ตัวใหญ่
ก้อยเนาะก้อยกุ้ง
เฮ้ยสอนแต่แต่นี้เขายังบ่ได้แค่นี้ค่ะ
ก้อยกุ้งกินแดง
มันนี่ดินมันน่ะ เอาถือ
ตัวใหญ่
มุดน้ำกัน มันแล้วก็แล้วก็นั่งนี่ค่ะ
โอ้เพิ่นหมดดุแนวนี่
คุณเนี่ยเออนั่งแล้วข้างบางข้างมา อืมเท่าไหร่ ไปนั่งไหมเลยเด็กๆเออได้ยิน ลูกสันมาทานน้ำซุป
มานอยู่
นี่เหลือมาเนี่ย
ข้าวก่อยรีบๆเลยมื้อแดงนี่ คึดอยากท่านผู้ชมเอ้ย บางเช้านี่เน้นความสุข <laughs> มื้อแลงก็สิบ่มีความสุขดอกมื้อแลงนี่
จับ
มีแต่คนปั่นมื้อนี้ท่านผู้ชมมันเป็นจะไร อันนี้เขาเอิ้นหยังแหน่บ่
แน่ไหมล่ะ
เอิ้นคือกันเนาะ
แม่
โอ้หมานอยู่บ่อ้าย บ่หมานเพิ่นว่า
กำลังมากลาง
บ่มา
ช่วงนี้ อืม
ป้าทาภาษา
เขาเจ้ากางมองหาปลาท่านผู้ชม
เอาสยาอยากเป็นโรคมาแล้วประเทศยังไง
ลงซักเครื่องกำลังแล้ว
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดหยังแบบนั้นฮะ
ต้องสิกลางนอกที่ไหนแล้วสิเอา มุดกวาง
น้ำขึ้นท่านผู้ชมช่วงนี้
มุดกวางว่าแสง โอ้นี่แล้วสิ
เอ้าน้องว่านโชว์ฝีมือหากี่
โชคชี้มือสิมากี่ไงหายน้องนากันเด้อจะตัวหนึ่งกับพ่อ
โอ้ยแม่บ่เห็น
ห่วยมันสิอิ่มบ่ตัวเดียว
ใหญ่โพด
จ้ำกินท่านผู้ชมจ้ำแจ่วกี่ มันมีหินด้วยนี่
โอเค
นี่อ้ายผู้นี้เพิ่นหากี่
ยังบ่เคยได้ นี่นะมันจะ
โอ้เดี๋ยวแล้วไหลแล้วแกงขึ้นเหือเราบอกได้หลายไปเบิ่ง
ไปมาทางนี้อ่ะ
คนหาปลาหลายหลายบ้านเพิ่น อยู่นี่เขาจะหากินแบบธรรมชาติเด้อท่านผู้ชม หาปลาหากุ้งเดี๋ยวปลูกผักจังซี้ นี่ผักบงผักอันนะ
อุ้ยมีหอยด้วย
ใช่โอ้ยหอยก็มีใช่บ่
มีหอย
โอ้สอนสวิงแบบจังซี้ก็ได้หอยน้ำเนาะ
โอเค ตัวใหญ่ปะ
บ่ หน่อย
นี่มันนั้นเขาก็งมอยู่
น้องวาดว่ามองผู้ใดมาถิ่มอยู่นี่ร่องยามมั้งค่ะบางทีมี
โอ้มองมันเห็นตั้งแต่แล้วแต่สมัยนั้น
ได้ป่าแขใหญ่เนาะผู้ดี
โอ้
มันดึงอยู่มาก
อุ้ยอิหยังเด้นี่คือกี่นี่น้องว่านท่านผู้ชมได้ตัวกี่เซย
กี่กี่ ถ้าถ้าคุณแซงคน
อืม นี่ผู้นั้นแห่งหลายได้พุ่นนะ
อะไรพาไปทายน้ำเรา
เอาเบิ่งแม่ ได้อยู่บ่แหละกู้ขึ้นติแหละ
ที่มันน้อย
มองตัวนี้หลายปีแล้วเพิ่นว่าอยู่นี่
ปีสองพันเท่าไหร่
บ่ฮู้ว่าของไผสงสัยเขาแก่บ่ออกเนาะ
อืม
เขายามแล้วเขาแก่บ่ออกแล้วเขาถิ่มเลยสินะ
โอ้สีนะ เป็นมองโลเลแล้วนี่มองอันนั้นมองกระป่าใหญ่นี่ มันไหลมาเปิดติบอกข้างกลางแถวนี้เขาบอกมองอันนี้กลางดอก
โอ้
มองตัวนี้นี่เขาจะไหลอยู่กลางน้ำพันดีดีๆแบบเขาจะไหล
อ๋อ
ใช่ไหมมันไหลมาเปิดนี่
ยามแลงบ้านดอนฮีท่านผู้ชม เวลาห้าโมงครึ่งตอนนี้ ได้จักโต
ระวังเด้อเด้อเด้อ
เลย
เป็นกระสอบ
มาเบิ่งกวางท่านผู้ชมหรือว่ากี่เนาะ ได้จักโต
เบิ่งใหญ่เดี๋ยวเรียกมันลงมาดิ อ๋อเจ็บ
นี่เด้ท่านผู้ชม อ้าตัวใหญ่ขนาดแบบนี้มันจะอยู่ในไสเด้
อยู่ในขี้ดิน
โอ้อยู่ในขี้ดิน หลายขนาดท่านผู้ชม หอย หอยหอยกับกี่บ่
คืนกว่า
เขาเอิ่นกวางแบบใหญ่ๆจังซี่เขาเอิ่นกวางเนาะ
เฮ้ยกับปีก็มีกัน
อืมเอางมต่อไป มื้อนี้ได้งมหอยกับอันน่ะคนผู้ไทยลำเด้ท่านผู้ชม
คนอันนี้
นี่เด้ ผู้ไทยลำ
ไทดำอยู่อุดมไซ
ไทยลำอุดมไส้ อานากินข้าวไทยดำมาจะได
กินข้าวคือกัน
กินข้าวคือกันเนาะ
เลย
อันน่ะมีคำไหนแปลกๆอยู่บ่
บ่มี
แบบแตกต่างกับอ่าบ้านเฮา มีคำไหนแปลกอยู่บ่
อ่า <laughs>
ฮะ
บอกมาเบิ่ง
คือว่ามันหยัง
ที่แบบเอิ่นต่างกันน่ะนะ
จะได้คิดบ่ออก
สอนเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าหยังสอนเด้
สอนสอนก็เอิ้นว่าสอนคือกัน
อืมก็เอิ่นไข่กันแต่ว่าสำเนียงต่างเนาะ
แม่น แม่นล่ะ
สำเนียงต่างสูง
มีต่างก็มีแต่พ่อแม่เนาะ
เอ้าต่างพ่อแม่บ่
แม่น
พ่อแม่ผู้ไทยดำเว้าแนวใด
พ่อแม่นอ้าย แม่แม่นเอ็ม
อ้าวคือว่าแนวนั้น <laughs> คนผู้ไทยดำภาษาผู้ไทยดำท่านผู้ชมพ่อเนี่ยแปลว่าอ้ายเห็นบ่
แม่นแล้ว
แม่แปลว่าเอ็ม
เอ็ม
เอ็มอืมขอบใจ ในความหูไปอีกอย่างท่านผู้ชม เอ้า น้องว่านเพิ่นว่าเพิ่นได้ปลาเป่าท่านผู้ชม
อุ้ยมันสิ
โอ้มันเป็นปุงเป่าเนาะ
แม่นปลาเป่านี่นะเฮ็ดให้เพิ่นปลูก
โอ้พวกเคยเห็นปลาเป่าแบบไกลๆท่านผู้ชม
ขั้นไหนตัวใหญ่นี่
เอ้คือว่าคือว่าอันนั้นแห้งแท้คือว่าเพิ่นคือเป่าขึ้นแห้งแท้ ลมลมบ่ในนี่หรือว่าเพิ่นตุ้ย
เพิ่นต้องเป็นแบบนี้ถ้าเพิ่นได้มันสิแบบลงฮะ
อืมท่านผู้ชมเคยเห็นบ่ โอ้จะเป็นแบบลายแบบจังซี่อีกเนาะ
ขั้นไหนตัวใหญ่อันนี้งาม
ลายสีส้มสองอันอีก อีปลาเป่า
นี่นบ่ปากเป็นตาฮัก
โอ้เพิ่นคือเว้า เว้าได้เนาะ มีเสียงได้นี่
สังเกตอยู่ปากเด้อเห็นบ่ คืออึ่งเนาะ
อืมแม่ขอลองจับแหน่ช่วงสิเป็นตะหนุ่มขนาดท่านผู้ชม
อุ๊ยเห็นบ่เห็นบ่
อ้าวแหววแหละมันอยู่ในมือข่อยคือแหวว
มันคันถูกหน้าน่ะเพิ่นแบบจะบ่ต้องให้ถูกหน้า
โอ้ เราสิบ่เจ็บบ่ล่ะ จะเฮ็ดจั่งซั้นหะ
จับขึ้นมา
เราบ่เจ็บบ่
เราบ่เจ็บดอกแนวเราเฮ็ดจั่งซี้เขาเขาจับแล้วมา
คันท้องแตกตายบ่
บ่ตายตายเลยเว้ย คันคันไหลมาก็จะจะเฮ็ดเนียนเนียนเขาก็หวีเพิ่นเป็นกระปุกเอามาพี่เป่าๆ
เนี่ยปลาเป้า
โอ้ได้ปลาเป่าอีกแล้ว
ตัวใหญ่บ่
ปลาเป่าหลายท่านผู้ชมแดงมานะ
สองตัว
ยังข้าวสุดๆบ่ฮะ
ปลาเป้านี่เขาเอาไปเฮ็ดหยังกิน
อี
จี่บ่
หามันตัวใหญ่เอาไปกินไก่
คันถูกน้ำแล้วเพิ่นบ่ปรุง
อยู่เหนือเขาเอิ้นปลาพอง
อุ๊ย
ฮะ บ้านเจ้าเอิ้นหยังเกาะ
ปลา ปลาพง
ปลาพองแบบมันเป่ามันพองขึ้นเนาะ
แม่นแล้ว
คนไทดำท่านผู้ชม
เอ้าคือบ่ปรุง
คนไทดำเอาเมียคนดอนฮี
อืมอยู่ในกลุ่ม
เราไปเจอกันอยู่
ไปเจอกันอยู่ไสล่ะ พบฮักครั้งแรก
<laughs> เจอกันอยู่ในเกม
ได้มา
โอ้ในเกมบ่ฮ้วยสิบ่ได้เล่นเกมบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะจั่ง
เกมโมบาย
ได้มาเป็นเขยทางใต้
สิมีคู่นำเพิ่น ฮะ คิดว่าเจอกันอยู่ก้องกกเป้า <laughs>
บ่แม่นสาวพรว่าติ
บ่แม่นติแม่นซั้น
ตัวนี้สิตายแล้วบ่จ๊ะเพิ่น
จะจะเฮ็ดแนวน่ะที่แบบปลาให้เพิ่นอยู่นี่
อืม <laughs>
เออ
ได้แต่ตัวน้อยเนาะ
ปล่อยเพิ่นไปซะเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ส่งสิอิ่มดอก เพราะว่ามันมีแต่ลมนี่ในนี่เอ้า
เนาะ
ไปได้บ่
เอ้า
โอ้เป็นปุงเป้าแนวนี่
จะบ่เฮ็ดตั้งแต่ก่อน
แปลก่อนบ่โอ้นี่เด้เพิ่นอันน่ะเพิ่นลอยเห็นบ่
นี่ได้ไปแล้ว
ปล่อยเธอคืนฟ้า เอ้ยบ่แม่น ปล่อยเธอคืนสู่ธรรมชาติ
มามามา
นี่เพิ่นลอย
หลายๆนะ
นี่ ก็ได้ตัวกุ้งตัวปลาแบบนี้สิ ฮะ
ปีกายเนาะว่าย่างอยู่ซื่อก็เหยียบบ่กวางเนาะ
อืม
ปีนี้ต้องเป็นหาย
ตัวใหญ่ขนาด
มองหันแห้งหลายแต่ก่อนตอนนี้น้องหลาย
อืม อ่าท่านผู้ชมสอนกุ้งมื้อนี้กะ ม่วนเนาะ ก็ได้เห็นปลาที่บ่เคยได้เห็นก็คือปลาเป้าจั่งซี้ พอได้ป่นมื้อแลง ป่นบ่หรือก้อยให้เพิ่นสอนต่อน้องนาหนาวแรงแหน่สิ ขึ้นไปอาบน้ำก่อนบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆบ๊ายบาย